ครับผมเด็กครับผม นี่เราก็จะมา วิธีจะมาเปลี่ยนชื่อสีใน Minecraft ในเกม Minecraft บอกเลยว่าง่ายมาก เนี่ยดู เดี๋ยว เฮ้ย นี่ ผมก็จะกดตรงนี้ นี่ หรือว่าเอาอะไรก็ได้ แต่ P ไม่ได้ เดี๋ยวจะสอนให้ วิธีการทำชื่อสี ก่อนอื่นต้องลบ กดตัว Q ไม่ได้ ไม่ได้ เอ้ย E ได้ R เป็นสีเทา T ไม่ได้ Y ไม่ได้ U ไม่ได้ I ไม่ได้ O เป็นสีเทา G ไม่ได้ A เป็นสีเขียว S ไม่ได้ B ไม่ใช่ D D เป็นสีม่วง F เป็นสีเทา เดี๋ยว G เป็นสีเหลือง H ไม่ได้ J ไม่ได้ เฮ้ย K เอาเลย เห็นหน้าอะไรก็สบายใจ อื้อหือ เป็นหมุน หมุน หมุน ติ้วติ้วเลย เดี๋ยวนี้ โอ้โห นี่อะไรเนี่ย อ๋อ Z เอานี่ Z เดี๋ยว Z ไม่ได้ X ไม่ได้ C เฮ้ย เป็นสีแดง V ไม่ได้ B เป็นสีฟ้า N เป็นสีเทา M เป็นสีเทา นั้นใครอยากได้ชื่อสี ก็อย่าลืมกดไลค์ ซับสไครบ์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย ทำคลิปไว้ให้แล้วนะคะ บ๊ายบาย